สวัสดีครับวันนี้เป็นการบรรยายในหน่วยที่ 7 วิชา การเมืองเปรียบเทียบหน่วยที่ 7 เป็นว่าด้วยความสัมพันธ์รัฐกับสังคมเป็นส่วนหนึ่งของชุดวิชา 82202 ของสาขาวิชารัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะครับโดยผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บัณฑิตจันทร์โรจนกิจจากภาควิชาการปกครองคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ นักศึกษาครับวันนี้เราเป็นการบรรยายในเรื่องของความสัมพันธ์รัฐกับสังคมเป็นความสัมพันธ์ซึ่งอาจจะดู ลางเลือนดูเป็นความสัมพันธ์ซึ่งไม่ปรากฏชัดดูเป็นนามธรรม ผมก็จะได้ช่วยขยายความให้นักศึกษาได้เห็นภาพในภาพรวมของความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับสังคมให้ได้ชัดขึ้นนะครับ ประเด็นการบรรยายในวันนี้ก็จะพูดถึงรัฐความหมายและพัฒนาการ รัฐในฐานะหน่วยวิเคราะห์และผู้กระทำการรัฐกับสังคมในการวิเคราะห์ทางรัฐศาสตร์และรัฐกับสังคมในภาคปฏิบัติครับ ในหัวข้อว่าด้วยความหมายและพัฒนาการครับนักศึกษาครับ เราดูความเป็นมาของรัฐว่าด้วยการกำเนิดก่อตัวของรัฐเริ่มตั้งแต่ในยุโรปราวยุคกลางคือคริสต์ศักราช 1000 ถึง 1500 เป็นช่วงเวลาซึ่งศาสนา โรมันคาทอลิกและระบอบศักดินายังคงมีอิทธิพลอยู่ นะครับโดยที่อำนาจของฝ่ายอาณาจักรนั้นต้องอยู่ตกภายใต้อิทธิพลของศาสนาจักรเพราะกษัตริย์ถือเป็นผู้ปกครองในทางโลก ภายใต้กำกับของโลกทางจิตวิญญาณหรือศาสนา อีกด้านหนึ่งครับเทคโนโลยีของสงครามก็มีผลต่อกำเนิดของรัฐเพราะว่าการคิดค้นดินปืน เปลี่ยนโฉมหน้าของสงครามจากการใช้กำลังทหารอัศวินใส่เกราะนะครับเป็นการรบที่ต้องใช้อาวุธสมัยใหม่มากขึ้น ตรงนี้เองที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงว่ากษัตริย์ต้องวางระบบบริหารวางการคัดเลือกคนเข้าฝึกยุทโธปกรณ์ตลอดจนมีเงินเดือนประจำอันเป็นรากฐานของระบบราชการ ในช่วงเวลาคริสต์ศักราช 1500 ถึง 1800 มีรัฐอิสระซึ่งเป็นหน่วยทางการเมืองในยุโรป จะเห็นได้ว่าจำนวนของรัฐลดลงเหลือเพียง 25 รัฐเท่านั้นเองนะครับอันเนื่องมาจากโครงสร้างทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงนั้น เมื่อการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นสังคมยุคศักดินาเสื่อมสลายลงมีการเติบโตของระบบราชการมีการบริหารกิจการท้องถิ่นมีการวางระบบการยุติธรรมเป็นรูปแบบเดียวกันมากขึ้น การครอบครองอำนาจของรัฐการปรากฏตัวของสิ่งที่เรียกว่ารัฐสมัยใหม่ก็เริ่มปรากฏรูปให้เห็นครับ ในแง่ของโฉมหน้าของรัฐสมัยใหม่นั้นอาจจะอธิบายได้5รูปแบบนะครับนะก่อนที่จะถึงตรงนั้นอยากจะสรุปสั้นๆว่าผลของสงคราม30ปีในยุโรปทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการตกลงกันเป็นสนธิสัญญาเวสต์ฟาเลียซึ่งทำให้รัฐแต่ละรัฐมีอำนาจในการจัดการภายในอาณาจักรของตัวเองมากขึ้นนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้โฉมหน้าของรัฐสมัยใหม่ใน5รูปแบบนะครับได้แก่รัฐคือองค์อธิปัตย์เป็นผู้ทรงอำนาจสูงสุดเป็นคนที่สามารถที่จะกำหนดความเป็นไปในรัฐ รูปแบบที่2นะครับก็คือรัฐเป็นสถาบันที่ได้รับการยอมรับจากสาธารณะต่างไปจากสถาบันเอกชนนะครับเพราะว่าองค์กรสาธารณะจะสามารถตอบสนองและบังคับใช้อันเป็นผลมาจากการตัดสินใจรวมหมู่ของสังคม รูปแบบที่3นะครับก็คือรัฐเป็นปฏิบัติการที่ต้องได้รับความชอบธรรมเสมอการตัดสินใจของรัฐผูกพันกับสมาชิกของสังคมเพราะมันถูกอ้างอิงกับคำอธิบายว่าสิ่งที่รัฐกระทำการนั้นก็เพื่อเป็นประโยชน์ของสาธารณชน ในรูปแบบที่4นะครับก็คือรัฐเป็นเครื่องมือในการครอบงำ เราอาจจะมองเห็นในเรื่องของตรรกะการบังคับใช้อำนาจของรัฐเพื่อที่จะให้สังคมเป็นระเบียบเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐจึงเป็นเครื่องมือในการครอบงำเป็นเครื่องมือในการกำกับให้สังคมเดินไปตามอำนาจของผู้มี อำนาจในการตัดสินใจนะครับโฉมหน้าสุดท้ายนะครับรัฐเป็นชุมชนทางการเมืองที่มีขอบเขตทางกายภาพ อันนี้ครับเราอาจจะนึกถึงสภาวะที่เราเห็นโดยทั่วไปก็คือรัฐเป็นชุมชนทางการเมืองมีพื้นที่มีอาณาเขตที่ชัดเจนอำนาจอธิปไตยไปถึงไหนในสุดแดนที่รัฐนั้นๆมีอำนาจอยู่อันนี้เป็นลักษณะพื้นฐานของรูปแบบรัฐสมัยใหม่ครับ ในส่วนที่ว่าด้วยกำเนิดรัฐเราอาจจะพิจารณานะครับว่า มีแนวคิดว่าด้วยกำเนิดของรัฐเนี่ยอยู่4รูปแบบนะครับก็คือรัฐเป็นชุมชนการเมืองที่กำเนิดโดยธรรมชาตินะครับอันนี้เป็นวิวัฒนาการเป็นความสัมพันธ์ที่เชื่อว่ามนุษย์เราเนี่ยต่างมุ่งหาโอกาสแสวงหาชีวิตที่ดีการเข้ามาร่วม เป็นชุมชนและกลายเป็นชุมชนทางการเมืองที่ซับซ้อนก็เป็นธรรมชาติของมนุษย์นั่นแหละนะครับการเคลื่อนตัวจากระบอบชนเผ่าไปสู่การเป็นนครรัฐเป็นจักรวรรดิก็มีการจัดกำลังจัดการปกครองภายในที่เราเรียกว่าระบอบศักดินาจนถึงรัฐชาติสมัยใหม่ในที่สุดอันนี้เป็นวิวัฒนาการเป็นธรรมชาติ แนวคิดที่2นะครับเป็นแนวคิดที่ว่าด้วยเทวสิทธิ์ เป็นหลักการที่เชื่อว่าผู้ปกครองถูกเลือกขึ้นมาโดยพระผู้เป็นเจ้า ดังนั้นเนี่ยอำนาจของผู้ปกครองจึงไม่อาจถูกท้าทายหรือตั้งคำถามได้ และเป็นหลักสำคัญนะครับที่ใช้ปกป้องคุ้มครองแนวคิดแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ซึ่งเชื่อว่ารัฐนั้นเป็นเจตนารมณ์ของพระผู้เป็นเจ้าให้มนุษย์เข้ามาอยู่ให้มาปรากฏตัว ดังนั้น มนุษย์จึงไม่ใช่แกนกลางของรัฐ แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของรัฐ สำหรับผู้ปกครองนั้นเป็นผู้แทนของพระเจ้าบนผืนโลก ดังนั้นเนี่ยประชาชนจึงต้องเชื่อฟังผู้ปกครองนะครับ แนวคิดเทวสิทธิ์มีตั้งแต่โลกตะวันตกจนถึงโลกฝั่งตะวันออก ที่เชื่อว่ากษัตริย์ หรือผู้นำของชุมชนทางการเมืองนั้น เป็นผู้นำซึ่งได้รับสิทธิจากสวรรค์จาก สิ่งที่มีอำนาจเหนือกว่ามนุษย์นะครับ แนวทางที่3ครับที่ว่าด้วยกำเนิดรัฐเป็นแนวคิดที่ สมัยใหม่ขึ้นนะครับนักศึกษาอาจจะเห็นคำอธิบายและได้ยินคำอธิบายชุดนี้นะครับว่ารัฐเป็นเรื่องของข้อตกลงระหว่างประชาชนกับผู้ใช้อำนาจ แทนประชาชนนะฮะที่เราเรียกกันว่าสัญญาประชาคมหรือ social contract แนวคิดนี้เชื่อว่ารัฐเกิดจากการที่มนุษย์เราเนี่ยแสดงเจตจำนงเข้ามาอยู่ร่วมกัน เพื่อทำให้มนุษย์นั้นสามารถมีชีวิตที่ดีได้สามารถอยู่นะฮะรอดปลอดภัยจากอำนาจอื่นๆ การเข้ามาอยู่รัฐนะฮะก็เพื่อให้ได้รับการคุ้มครองสิทธิตามธรรมชาติและสิทธิทางสังคมอื่นๆ นักศึกษาอาจจะได้ยินนักคิดชื่อดังที่พูดถึงแนวคิดสัญญาประชาคมนะครับไม่ว่าจะเป็นโทมัสฮอบส์ จอห์นล็อกและชองชักรุโซทั้ง3คนอธิบายบนฐานคติว่าด้วยรัฐเนี่ยเป็นชุมชนทางธรรมชาติที่อยู่ในสภาวะหนึ่งๆนะฮะโดยเฉพาะยิ่งถ้ามองแบบโทมัสฮอบเนี่ยจะเห็นว่าสภาวะธรรมชาติเป็นสภาวะที่ป่าเถื่อนชั่วร้ายและมีชีวิตอันแสนสั้นนะครับด้วยเหตุนี้มนุษย์จึงควรจะมาอยู่ร่วมกันในสภาวะของการเป็นรัฐะและสภาวะของรัฐะนี้ก็เป็นสภาวะซึ่งรัฐเข้ามาใช้อำนาจเพื่อไม่ให้เกิดสงครามที่มนุษย์จะกระทำต่อกันและกัน ผลของมันก็คือรัฐมีพันธะในการคุ้มครองชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนนะครับอันนี้ก็เป็นหลักพื้นฐานที่เป็นรากฐานการอธิบายการเมืองสมัยใหม่นะครับของเรา แนวทางที่4ครับนักศึกษาครับเขามองว่ารัฐเกิดจากกำลังบังคับ เกิดจากสงครามนะครับ คนที่มีแนวคิดเสนอขึ้นมานั่นก็คือชาลส์ทีลี่ที่เห็นว่าสงครามเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดรัฐ และรัฐเนี่ยก็เป็นผู้ก่อสงคราม ดังที่ได้เกริ่นไว้ตอนต้นนะครับว่าการมีดินปืนการคิดค้นอาวุธปืนเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามสมัยใหม่ทำให้เกิดการแข่งขันอาวุธแข่งขันกำลังคนการสร้างและฝึกฝนที่ใช้ปืนขนาดใหญ่มากขึ้น การจัดกองทัพสมัยใหม่ก็ทำให้ดินแดนทำให้บูรณาการของรัฐนั้นเป็นไปอย่างเข้มข้นและปรากฏตัวในรูปของรัฐชัดเจนมากขึ้นครับ ในส่วนที่ว่าด้วย ลักษณะของรัฐตามกายภาพ นักศึกษาครับเราได้ยินกันบ่อยนะครับก็คือรัฐเดี่ยวกับสหพันธรัฐ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นแนวคิดพื้นฐานทางรัฐศาสตร์ทีเดียวหมายความว่ารัฐในโลกเนี่ยเราก็จะมีรัฐเดี่ยวก็คือมีผู้ปกครองคนเดียว มีการบริหารไปในแนวทางเดียวกันทั้งสังคมทั้งรัฐนั้นนะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คือรัฐขนาดเล็กหรือขนาดกลางมารวมตัวกันอยู่เป็นรัฐที่มีอิสระในตัวเองในระดับหนึ่ง แต่มีอำนาจสูงสุดของรัฐบาลกลางเราเรียกรัฐรูปแบบนี้ว่าเป็นรัฐแบบสหพันธรัฐเช่นในสหรัฐอเมริกาใน เยอรมันและสวิตเซอร์แลนด์เป็นต้น นอกจากการแบ่งตามลักษณะของรัฐตามกายภาพครับยังมีการแบ่งลักษณะของรัฐตามการบริหารประเทศ อันนี้ก็เช่นเดียวกันครับนิสิตครับเวลาเราดูรัฐแบบเสรีนิยมนะครับรัฐแบบสวัสดิการรัฐแบบรวมศูนย์เราอาจจะเห็นได้ว่านี่คือรูปแบบการบริหารของ รัฐต่างๆในโลกปัจจุบันนะครับรัฐแบบเสรีนิยมก็ได้แก่รัฐที่สำแดงบทบาทในทางเศรษฐกิจน้อย ทำหน้าที่กำกับดูแลความเป็นไปให้กติกาการแข่งขันนั้นเป็นไปโดยเท่าเทียมนะครับส่วนรัฐแบบสวัสดิการนั้นเป็นรัฐที่ดำเนินระบบเศรษฐกิจแบบสวัสดิการกล่าวคือมีการเก็บภาษีในอัตราที่สูงเพื่อที่จะจัดสรรสวัสดิการเพื่อมุ่งหมายให้เกิดความเท่าเทียมกันทางสังคมมากกว่าจะเป็นการแข่งขัน รัฐรูปแบบนี้อาจจะต่างไปจากรูปแบบแรกนะครับเพราะว่ารัฐรูปแบบแรกนั้นตั้งฐานคติอยู่ที่ว่าขีดความสามารถของมนุษย์นั้นไม่มีขีดจำกัดนะครับบางคนมีความสามารถมากบางคนมีความสามารถน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ ในความแตกต่างนี้เราควรจะปล่อยให้แต่ละคนเนี่ยได้ทำมาค้าขายได้ใช้ชีวิตตามแบบที่ตัวเองปรารถนานั่นก็คือรากฐานที่สำคัญของแนวคิดแบบรัฐแบบเสรีนิยมแต่รัฐสวัสดิการเนี่ยอาจจะเห็น ไปอีกด้านหนึ่งกล่าวคือรัฐสวัสดิการอาจจะมีความเห็นไปในทำนองที่ว่าสังคมนั้นมีความแตกต่างก็จริงแต่ว่ามนุษย์ควรจะได้รับสิทธิและสวัสดิการขั้นพื้นฐานโดยเท่าเทียมกันนะครับรัฐแบบนี้จะเน้นความเสมอภาคทางสังคมจะเน้น โอกาสในการเข้าถึงสิ่งต่างๆให้ทัดเทียมกันในฐานะมนุษย์นะครับผลก็คือรัฐแบบนี้ก็จะมีค่าใช้จ่ายของรัฐซึ่งมาจากภาษีอากรของประชาชนเป็นลำดับต้นๆนะครับรัฐสวัสดิการก็เป็นสิ่งที่มีการพูดถึงกันมากในปัจจุบันนะครับรูปแบบสุดท้ายครับนักศึกษาครับก็เป็นเรื่องของรัฐรวมศูนย์ อันนี้จะเห็นได้ว่ามีหลายประเทศในโลกนี้ที่รัฐเป็นผู้ตัดสินใจทุกอย่างรวมกระทั่งกิจกรรมทางเศรษฐกิจผลก็คือรัฐมีอำนาจเหนือสังคม แทบจะโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะว่าการตัดสินใจต่างๆไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในเศรษฐกิจในกิจการใดก็ล้วนแล้วแต่เป็นส่วนหนึ่งของการตัดสินใจโดยรัฐทั้งสิ้นนะครับรัฐรวมศูนย์ก็จะได้ชื่อว่าเป็นรัฐซึ่งมีการใช้อำนาจแบบค่อนข้างเบ็ดเสร็จแล้วก็มีลักษณะของการรวมศูนย์การบัญชาการจากส่วนกลางเป็นหลักนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการบริหารประเทศครับ ทีนี้ในส่วนแรกครับนักศึกษาครับผมก็อยากจะสรุปให้เห็นภาพนะครับว่าถ้าพูดถึงรัฐสมัยใหม่ หมายถึงรัฐที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้นะครับมีองค์ประกอบอะไรบ้าง เราก็จะเห็นได้ว่ารัฐในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะให้ความสำคัญในทั้งหมด 9 ประเด็นนะฮะเป็นองค์ประกอบของรัฐสมัยใหม่นะฮะก็คือการผูกขาดการใช้อำนาจรุนแรงไม่ว่ารัฐไหนนะครับอันนี้ก็เป็นทัศนะหนึ่งซึ่งถูกกล่าวอ้างขึ้นมาโดยแม็กซ์เวเบอร์นะครับที่บอกว่ารัฐเป็นผู้ผูกขาดการใช้ความรุนแรงเพื่อการจัดการทางสังคมนะครับ แต่แน่นอนนะครับมันจะมีอำนาจการใช้ความรุนแรงในขอบเขตที่รัฐของตัวเองมีอำนาจอยู่เท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาของรัฐที่มีอำนาจ เบ็ดเสร็จภายใต้อาณาบริเวณของตัวเองซึ่งเป็นประเด็นสำคัญเป็นองค์ประกอบในลำดับถัดมาก็คือมีเขตแดนที่แน่นอน รัฐสมัยใหม่มีขอบเขตที่ชัดเจนนะครับเพราะขอบเขตนั้นได้บ่งชี้ถึงลักษณะทางกายภาพ ขอบเขตที่เป็นดินแดนขอบเขตที่เป็นทะเลยังมีเรื่องของผลประโยชน์ทางธุรกิจผลประโยชน์ในของทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วยนะครับการให้ความสำคัญกับดินแดนนั้นก็เป็นเพราะว่ารัฐต่างๆไม่ดำรงอยู่อย่างโดดเดี่ยวนะครับแต่มีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเกิดขึ้นนะครับในประการที่2แม้ว่าโลกจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงทางกายภาพมากเนี่ยนะครับ อย่างที่ได้เกริ่นไว้ในตอนต้นว่าระหว่างศตวรรษที่ 15 ถึง 19 เนี่ยรัฐในโลกตะวันตกมีจาก 500 เหลือเพียง 25 รัฐเท่านั้นเอง หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ในดินแดนอื่นๆก็มีรัฐที่เป็นเอกราชขึ้นจำนวนหนึ่ง ทำให้การพูดถึงดินแดนที่แน่นอนมีความจำเป็นมากขึ้นนะครับและประการที่ 3 ครับรัฐมีความชัดเจนในแง่ดินแดนก็นำไปสู่การสร้างนิยามสิ่งที่เรียกว่าเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองเกิดการนิยามชาติขึ้นมาครับ องค์ประกอบที่3ครับเป็นเรื่องของอำนาจอธิปไตย อำนาจอธิปไตยนั้นถ้าพูดกันตามนิยามหมายถึงการมีอำนาจสูงสุดเหนืออำนาจอื่นใดเพียงอำนาจเดียวในชุมชนการเมืองหนึ่งๆและมีเงื่อนไขว่าจะไม่มีชุมชนการเมืองอื่นใดมาใช้อำนาจร่วมนะครับอำนาจอธิปไตยจึงเป็นสัญลักษณ์ความเป็นอิสระของรัฐหนึ่งที่องค์อธิปัตย์จะมีอำนาจเหนือประชาชนเหนือดินแดนของตัวเองนะครับองค์ประกอบถัดมาครับก็คือองค์ประกอบที่ว่าด้วยการมีรัฐธรรมนูญ นักศึกษาครับการมีรัฐธรรมนูญหมายความว่าเรามีกติกาหลักของสังคมอันนี้ก็สืบเนื่องจากแนวคิดเรื่องสัญญาประชาคมกล่าวคือนะครับเมื่อรัฐมีขอบเขตมีดินแดนมีอำนาจอธิปไตยก็ต้องมีแผนที่ในการใช้อำนาจ รัฐธรรมนูญก็คือกติกาหรือเป็นกฎหมายซึ่งสถาปนากฎว่าด้วยการสร้างกฎหมายอื่นๆในสังคมนั้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในแง่นี้รัฐธรรมนูญจึงมีลักษณะเป็นแผนที่การใช้อำนาจเป็นคู่มือการใช้อำนาจของแต่ละรัฐ นะครับองค์ประกอบที่ 5 ก็คือหลักนิติรัฐหรือ rule of law นะครับเป็นอำนาจซึ่งไม่ผูกติดกับตัวบุคคลแต่ละรัฐก็จะประกาศตนว่ารัฐของตัวเองนั้นเป็นรัฐที่ปกครองด้วยกฎหมายหมายความว่าในแต่ละรัฐที่ปกครองด้วยกฎหมายนั้นก็จะมีสิ่งที่เรียกว่ากฎหมายกำหนดไว้ชัดเจนว่าสิ่งใดทำได้สิ่งใดทำไม่ได้สิ่งใดเป็นการละเมิดกฎเกณฑ์ปทัสถานของสังคมก็จะถูกลงโทษหรือสั่งห้ามมิให้กระทำการดังกล่าวนะครับการปกครองโดยกฎหมายจึงเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของรัฐสมัยใหม่นะครับว่ารัฐนั้นเป็นรัฐที่มีความแน่นอนในเรื่องของการบังคับใช้ทางกฎหมายนะครับ ในหัวข้อถัดมานะครับก็คือองค์ประกอบของรัฐสมัยใหม่ส่วนที่ 6 นั้นองค์ประกอบนี้เป็นเรื่องของระบบราชการสาธารณรัฐครับ ของสาธารณะครับนักศึกษาครับการมีการบริหารแบบใหม่มีการบริหารสาธารณะต้องอาศัยกำลังคนต้องอาศัยการบริหารที่เป็นระบบระเบียบการแบ่งงานกันทำการมีกระบวนการทางการเมืองที่ตายตัวนะครับดังนั้นการเป็นประเทศเป็นรัฐสมัยใหม่ก็ต้องมีระบบราชการซึ่งถ้าเราจะอ้างอิงตามทัศนะของเวเบอร์อาจจะกล่าวได้ว่ามีเงื่อนไขมีทัศนะอยู่4ประการก็คือการบริหารราชการแผ่นดินนั้นมีกฎเกณฑ์และกระบวนการที่ตายตัวนะครับมีการสถาปนาสายการบังคับบัญชาและแบ่งหน้าที่ให้ชัดเจน ประการที่2นะครับการที่จะเข้าไปทำงานในหน่วยราชการต่างๆนั้นจะต้องผ่านการทดสอบและ พิสูจน์ความสามารถในการทำงานการขึ้นไปสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นหมายความว่ามีความชำนาญการมากขึ้นหรือสูงกว่าคนอื่นจึงสามารถเดินขึ้นสู่สายบังคับบัญชาที่สูงขึ้น ประการที่3ครับอำนาจในการบริหารหน่วยราชการนั้นวางอยู่บนเอกสารหรือคู่มือการใช้อำนาจที่เขียนกำกับเอาไว้นะครับและคุณสมบัติของคนที่จะเข้ามาใช้อำนาจก็ขึ้นอยู่กับคู่มือที่กำหนดไว้ว่าจะต้องมีคุณสมบัติใดบ้างนะครับประการที่4ครับในการทำงานของข้าราชการนั้นมิได้ทำงานกระทำการในฐานะที่เป็นตัวของเขาเอง แต่เป็นการกระทำการในตำแหน่งหน้าที่ในนามของสำนักงานที่เขาสังกัดและใช้อำนาจอยู่นะครับอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นฐานคติที่สำคัญของรัฐสมัยใหม่นะครับในส่วนที่7ครับก็คือส่วนที่เป็นอำนาจหน้าที่และความชอบธรรม รัฐสมัยใหม่ทุกรัฐนะครับก็จะถูกประเมินผ่านปัจจัย2ประการครับประการแรกได้แก่นะครับหน้าที่ประการที่2ก็คือความชอบธรรมนะครับหน้าที่อำนาจหน้าที่หมายความว่าเป็นเรื่องของความ สามารถในการใช้กำลังบังคับ นะครับแต่แน่นอนนะครับมันจะไม่มีรัฐไหนที่สามารถอยู่รอดยาวนานได้ เพียงแต่การใช้อำนาจโดยลำพัง รัฐจะต้องมีความชอบธรรมในการใช้อำนาจด้วยดังนั้นในการอธิบายเรื่องอำนาจหน้าที่และความชอบธรรมนั้นจึงมีส่วนสัมพันธ์ใกล้ชิดกันแทบจะเรียกว่าเป็นเนื้อหนึ่งเดียวกันอธิบายขยายความต่อไปอีก จะได้ว่า เวลาเราพูดถึงสิ่งที่เป็นองค์ประกอบรัฐสมัยใหม่ก็คืออำนาจหน้าที่และความชอบธรรมนั้นหมายความว่าคุณจะใช้อำนาจก็โดยความชอบธรรมนะครับเราถึงมีการพูดถึงว่าในระบบการเมืองของโลกสมัยใหม่นั้นมักจะมุ่งเข้าหาแนวคิดทางการเมืองและยอมรับแนวคิดแนวปฏิบัติทางการเมืองแบบเสรีนิยมประชาธิปไตยหมายความว่าในการใช้อำนาจนั้นเนี่ยจะต้องมีความชอบธรรมและอำนาจที่ชอบธรรมที่สุดก็คืออำนาจที่ได้รับการมอบหมายลงมาหรือว่าสถาปนาผ่านประชาชนนะครับอันนี้จึงเป็นรากฐานขององค์ประกอบของรัฐสมัยใหม่นะครับในประการที่8ครับก็คือความเป็นพลเมืองนะครับ พลเมืองหมายถึงสมาชิกของชุมชนทางการเมืองที่สามารถเข้าร่วมในชีวิตของการเมืองของชุมชนทางการเมืองในชุมชนแห่งนั้นนะครับดังนั้นครับคนที่เป็นพลเมืองหมายความว่าในด้านหนึ่งคุณสามารถเข้าถึงเข้าไปบัญชาการเข้าไปมีส่วนร่วมเข้าไปมีส่วนกำหนดทิศทางของกิจการสาธารณะของรัฐนั้น การมีสิทธิพลเมืองในบางรัฐแลกมาด้วยการเสียภาษีอากรแลกมาด้วยความจงรักภักดีแลกมาด้วยความผูกพันทางกฎหมายบางอย่างนะครับอันนี้ถึงจะเข้าถึงความเป็นพลเมืองได้ไม่ใช่ว่าใครอยู่ในพื้นที่ที่มีอำนาจอธิปไตยมีดินแดนที่ชัดเจนแล้วจะมีหน้าที่พลเมืองมีสิทธิของความเป็นพลเมืองด้วยโดยอัตโนมัติไม่ใช่นะครับประชากรหรือพลเมืองนั้นจะต้องมีหน้าที่บางประการประกอบไปด้วยคุณถึงจะสามารถใช้สิทธิการเป็นพลเมืองประกอบกันไป องค์ประกอบสุดท้ายของรัฐสมัยใหม่ครับก็คือในส่วนที่เป็นการภาษีอากร ดังที่ได้เกริ่นมาแล้วนะครับว่ารากฐานของแนวคิดแบบประชาธิปไตยที่วิวัฒนาการกันมาส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของรายได้ของรัฐก็คือภาษีอากร เพราะภาษีอากรคือเงินที่รัฐเรียกเก็บจากประชาชนเป็นการบังคับจากชุมชนทางการเมือง เพื่อเอาไปใช้ในกิจการสาธารณะ ดังนั้นการเก็บภาษีอากรจึงเป็นสาระสำคัญของรัฐสมัยใหม่ครับ